ในการทดสอบปลั๊กพ่วงนะครับ ที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่เป็นสายลายนะครับ เราจะทำการวัดนะครับ เมื่อเราวัดไฟจะขึ้นนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการต่อปลั๊กพ่วงไว้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์จะประกอบด้วย ปลั๊กตัวผู้ เต้ารับ แล้วก็สายไฟฟ้า ชนิด VCT นะครับ ขนาดยาว 10 เมตรนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะต่อวงจร การใช้งานปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ เราไปดูวงจรไฟฟ้าก่อนนะครับ วงจรไฟฟ้าของปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ เราก็จะมีปลั๊กเสียบนะครับ ที่ทนแรงดันได้ 220 โวลต์ 50 Hz นะครับ สายที่เราต่อตัวนี้มาเข้ากับตัวปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นสายไฟฟ้า VCT ขนาด2 x 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวเต้ารับนะครับ ที่มียางห่อหุ้มเป็นฉนวนอย่างดีนะครับ บรรจุเต้ารับลงไปเป็นเต้ารับแบบมีกราวนะครับ ตัวนี้พิกัดแรงดันที่เราใช้งานนะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ ก็คือจะมีสายเส้นไฟก็คือสายลายนะครับ แล้วก็มีสายนิวตัน ต่อไปเราดูวิธีการต่อปลั๊กพ่วงนะครับ ปลั๊กเสียบที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราไปซื้อเราต้องดูพิกัดแรงดันนะครับ 220 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ถ้าเราซื้อพิกัดแรงดันต่ำกว่านี้นะครับ จะใช้กับไฟบ้านเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการซื้อเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะแกะปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำการขัน แคมรัดสายที่อยู่กับปลั๊กนะครับออกนะครับ เมื่อขันออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ไขควงเช็คไฟนะครับทำการแกะออกมานะครับ เมื่อแกะออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ สอดสายไฟเข้าไปในตัวปลั๊กก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะต่อปลั๊กเราต้องทำการสอดสายเข้ามาก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการปอกสาย เมื่อเราปอกสายยาวเกินไปนะครับเราต้องตัดสายตัวนี้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้ ฉนวนที่เป็นสีฟ้ากับสีน้ำตาลโผล่มาข้างนอกนะครับ มันจะไม่สวยงาม จากนั้นเราทำการปอกทองแดงประมาณ5 มิลนะครับ แล้วก็ ทำการต่อ สายตัวนี้เข้าไปนะครับโดยเสียบเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แคมรัดเข้าไปนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับ จากนั้นเราทำการต่อเต้ารับนะครับ จะมีสกรูอยู่2ตัวข้างบนกับข้างล่างนะครับให้เราคลายออกนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ให้เราดูตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนบอกนะครับ อย่างชัดเจนเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น L ก็คือ line นะครับ N ก็คือ neutral ตรงกลางก็คือ ground นะครับ ตัวนี้ line เราเสียบฝั่งไหนก็ได้ neutral เสียบฝั่งไหนก็ได้ คราวนี้วิธีการปอกสายนะครับ ตัวนี้มันบอกว่าปอกประมาณ 12 มิลลิเมตรนะครับ โดยเราวัดเอาสายวัดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะปอกประมาณนี้นะครับ เมื่อเราปอกเสร็จเราก็ยัดเข้าไปข้างในนะครับ เราจะทำการปอกสายนะครับ เพื่อที่จะต่อเต้ารับ เมื่อปอกสายแล้วหมุนตัวที่เป็นทองแดงให้แน่นนะครับ ก่อนที่เราจะสอดสายเราต้อง คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ แคมล็อกสาย แล้วก็สอดสายเข้าไปข้างใน สายลายก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตันก็จะเป็นสายสีฟ้า ในการทดสอบปลั๊กพ่วงนะครับ ที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่เป็นสายลายนะครับ เราจะทำการวัดนะครับ เมื่อเราวัดไฟจะขึ้นนะครับ ถ้าวัดฝั่งนิวตันนะครับ นิวตันไฟจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้แสดงว่าปลั๊กที่เราต่อใช้งานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ